สวัสดีครับ วันนี้สาระดีๆกับช่างดิด สี่คูณสี่ สกลนครครับนี่ครับยางแท่นเครื่องที่คลิปที่แล้วเราทำไปนะครับ สำหรับคนที่ขับรถเที่ยวป่าแล้วก็ หม้อน้ำแตกใบพัดแตกกระบังลมแตกโดยที่ไม่ได้เอารถลุยน้ำก็เกิดจากสาเหตุที่ยางประคองมันขยับตัวได้นะครับไอ้ยางแท่นเครื่องไม่มีตัวประคอง นี่เราก็เลยอย่าลืมนะครับสำหรับรถคันไหนที่ยังไม่มีก็ไปทำใส่ซะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราใส่ แล้วเราก็จะไปประกอบใส่รถนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องซูซูกิใส่เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ คันนั้นใส่เป็นอีซูผมก็ปั๊มคลัตช์ล่างก็ใช้ของอีซูทั่วไปนะครับส่วนปั๊มคลัตช์บน ผมจะใช้เป็นของ เจ้าวีโก้นะครับ วีโก้นะครับตัวนี้ ผมไม่ได้ติดใน ห้องเครื่องนะครับผมจะติดอยู่ในห้องโดยสารนะครับใต้คอนโซลนะครับวิธีการติดตั้งของผมผมก็จะทำเหล็กแบบนี้อันนี้ผมเลือกใช้เหล็กฉากครับเพราะว่ามีอยู่แล้วครับไม่ต้องไปซื้อ <laughs> มีอยู่แล้วนะครับค่าในการใส่ของมันจะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับประกอบเสร็จ เราก็จะไปเชื่อมติดกับคอพวงมาลัย ในใต้คอนโซลของซูซูกิมันจะมี เหล็ก ที่ประคองแกนพวงมาลัยอยู่นะครับ ค่าที่มันจะอยู่มันจะไปอยู่ในท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมหาน็อตใส่เป็นตัวอย่างให้ดูตัวนึง ผมจะน็อตใส่ตัวอย่างนะครับอันนี้เป็น คลิปวิดีโอดีๆให้กับช่างรุ่นใหม่ที่อยากดัดแปลงซูซูกินะครับ ถ้ามันไปอยู่ในตัวรถแล้วมันจะอยู่ในท่านี้นะครับ แบบนี้ครับ ถ้าคนที่เคยรื้อตัวคอนโซลของซูซูกิจะรู้ครับ ตัวนี้ก็ไปเชื่อมติดนะครับส่วนตัวนี้ก็ใส่แบบนี้ครับ อยู่ใต้คอนโซลนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะยกเครื่องขึ้นแล้วนะครับ ส่วนรถก็กำลังทางอยู่ทางนู้นครับเดี๋ยวให้ช่างกล้องไปตามไปดูครับว่าเขาทำอะไรบ้างครับ นี่ครับหลังจากเราระเบิดซุ้มอะไรเสร็จ ตอนนี้เราจะเตรียมเอาเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ นี่ครับมีช่างมีทั้ง วัยรุ่นแล้วครับมีวัยรุ่นเหลือน้อยครับ ครับ นี่ครับพวกนี้เราก็เคลียร์เสร็จหมดแล้วนะครับ ส่วนปั๊มคลัตช์ที่ผมว่ามันจะอยู่ข้างในนี้นะครับจากเดิมปิดคลัตช์สาย เราก็จะเปลี่ยนเป็นคลัตช์แบบคลัตช์น้ำมันนะครับเดี๋ยวค่อย ตอนยกขึ้นเสร็จผมถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ